พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลครับทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยครับผมวันนี้มาให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเรื่องหนี้นะครับผม ผมจะให้ความรู้ตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา 215 นะครับผมว่าลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ ให้ถูกต้องตามความประสงค์แท้จริงแห่งมูลหนี้ไซนะครับ เจ้าหนี้จะเรียกเอาค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายอันเกิดแต่การนั้น ก็ได้นะครับผม กรณีเช่นนี้ครับเป็นกรณีที่ลูกหนี้นะครับผมเช่นเป็นสัญญารับจ้างการผลิตนะครับผมเกี่ยวเนื่องกับ นายจ้างและลูกจ้างนะครับผมอาจจะเป็นการจ้างทำของหรือว่าจ้าง เป็นการจ้างทำของหรือว่าเป็นการชำระหนี้นะครับผม เช่นนะครับผมนาย ผู้ว่าจ้างจ้างลูกหนี้นะครับผลิตเสื้อสีขาวนะครับผมแต่ลูกจ้างนะครับผมขออภัยครับผู้รับจ้างนะครับ ส่งมอบนะครับผมเป็นเสื้อสีดำนะครับผม ถือว่าเป็นการส่งมอบมาไม่ถูกต้องตามวัตถุประสงค์แห่งมูลหนี้นะครับผม เช่นนะครับผมจ้างทำตุ๊กตาสีฟ้านะครับผมแต่ตุ๊กตาที่ได้เป็นตุ๊กตาสีเหลืองหรือสีเขียวนะครับผมหรือว่าไม่ถูกต้องตามวัตถุประสงค์แห่งมูลหนี้นะครับผมซึ่งมีการตกลงกันไว้นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความ ในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยนะครับ ขอกล่าวว่าท่านว่าหากท่านไม่รับความเป็นธรรมและยากจนทางสภาทนายความของเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความ ในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความ วิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยสวัสดีครับ